เปิดช็อตที่ทำเอาจุกในอก จูน เมียหลวงอุ้มลูกไปดูคอนเสิร์ตสามีก่อนเห็นฉากมือที่สามมอบพวงมาลัยเงินสดคาตาแย่งซีนกันชัดๆ เรียกว่ายังคงเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากสำหรับน้องเสียงนุ่มซุกเมียน้อย ซึ่งในโลกออนไลน์ได้มีการขุดแฉว่า แท้ที่จริงแล้วสาวคนนั้นเธอเป็นหนึ่งในแฟนคลับของหนุ่มกะลา และในงานคอนเสิร์ตของหนุ่มกะลาเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวคนนี้ก็เป็นคนเอาของมาให้หนุ่มด้วยซีนใหญ่อลังการด้วยเงินติดปีกขนาดใหญ่ คาดว่ามูลค่าหลายแสนบาทเกินหน้าเกินตา คุณจูน ภรรยาที่ทำได้แค่อุ้มลูกมาแสดงความยินดีหน้าเวทีเท่านั้น ล่าสุดในโลกออนไลน์ก็ได้มีคนออกมาแห่แชร์ภาพจุกอกในคอนเสิร์ตของหนุ่มกะลา นาทีฝ่ายหญิงบุคคลที่สามได้นำพวงมาลัยเงินพวงใหญ่ไปคล้องคอให้ จนกลายเป็นซีนใหญ่ฮือฮาในคอนเสิร์ต ก่อนที่ภาพจะตัดไปอีกมุมของคอนเสิร์ตที่จูนกำลังอุ้มลูกน้อยมาเชียร์คุณพ่อในคอนเสิร์ตด้วย ทั้งนี้จูนยังได้เผยถึงความรู้สึกของตัวเองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตว่า วันนั้นขณะที่คนนับหมื่นในคอนเสิร์ตกำลังมีความสุขสนุกสนาน โดยมีเพียงสามคนคือหนุ่มจูน และสาวคนดังกล่าวที่รู้ความสัมพันธ์ที่แอบซ่อนไว้ และมีเพียงจูนที่ยืนร้องไห้อยู่คนเดียว